สวัสดีค่ะ นุ้ย asap select เชียงใหม่นะคะ วันนี้จะมาเสนอ trick เล็กๆนะคะ ของการเปิดรถแล้วก็สตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทที่ถ่านหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้จะลองเปิดรถCivic นะคะ 1.8e นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมีสลักตรงนี้เรา เปิดสลักออกมาก่อน แล้วก็จะมีเป็นกุญแจออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำกุญแจนะคะ เสียบเข้าไปกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็เปิดแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะนำกุญแจเสียบกลับเข้าที่เดิมนะคะ แล้วก็นำกุญแจนะคะมาทาบกับตรงปุ่ม Push Start ตัวนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเหยียบเบรกนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลย หน้าจอก็จะขึ้นแล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ